พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจสอบถามกันเข้ามาถึงรถบิ๊กไบค์ขนาดกลางของ Honda ทั้ง 500 ซีรีส์และ 650 ซีรีส์ว่าจะมีการปรับโฉมใหม่ หรือปรับเปลี่ยนสีสันใหม่ในปี 2020 นี้หรือไม่ ย้อนหลังกลับไปในเดือนพฤศจิกายน 2561 ที่ผ่านมา Honda ได้เปิดตัวรถบิ๊กไบค์พร้อมกันทีเดียว 5 รุ่นประกอบไปด้วย CBR 500R CB 500F CB 500X รวมถึง CBR 650R และ CB 650R รวมทั้งหมด 5 รุ่น ในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน และเป็นการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของ Honda อย่างแท้จริง เพราะว่าก่อนหน้านั้นในตระกูลของ 500 ซีรีส์ 3 รุ่น และ 650 ซีรีส์ 2 รุ่นนั้นจะมีการเปิดตัวสลับปีกัน แต่ว่าในคราวนี้เปิดตัวพร้อมกันทีเดียว 5 รุ่น สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง ตลอดช่วงเวลา 7 ปีที่ผ่านมาของรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดกลาง CBR 650F ทั้ง Gen 1 และ Gen 2 มาถึง CBR 650R Gen 3 ก็ปรากฏว่า Honda สามารถสร้างยอดขายได้อย่างถล่มทลาย ครองแชมป์รถบิ๊กไบค์ยอดนิยมอันดับที่ 1 ตลอดกาล 7 ปีที่ผ่านมา มันทำยอดขายได้สูงกว่า BMW S1000RR Super Sport รุ่นยอดนิยมอันดับที่ 1 ในกลุ่ม 1,000 ซีซีไปมากมายถึง 10 เท่าตัว ก็จะเห็นว่าปริมาณความต้องการบิ๊กไบค์ขนาดกลางนั้น มากกว่าบิ๊กไบค์แบบ Super Sport 1,000 ซีซีถึง 10 เท่าตัวนั่นเองครับ แต่ถึงแม้ CBR 650R จะมียอดขายสูงสุดอันดับที่ 1 ก็ตาม แต่ว่าก็ยังมีคนติติงเรื่องของรูปแบบดีไซน์ หลายคนอยากให้ช่วงท้ายรถนั้นมีความแหลมคมและยาวเชิดโด่งมากกว่านี้ เพื่อให้เกิดความเป็น sport racing เต็มตัวมากขึ้น โดยดีไซน์ full fairing ช่วงหน้า ปรับไซส์ย่อส่วนมาจาก CBR 1000 RR นั้น ทุกคนให้ความชื่นชอบเป็นอย่างดี แต่ว่าช่วงท้ายหลายคนหงุดหงิดครับ ก็เลยสอบถามกันเข้ามาว่า ปลายปีนี้จะมีการปรับโฉมเปลี่ยนแปลงช่วงท้ายใหม่หรือไม่ ดูจากไทม์ไลน์ของการเปิดตัว CBR 650R เพิ่งจะมีอายุได้ไม่ถึง 2 ปีเต็ม เพราะฉะนั้นการปรับโฉมใหม่ของ CBR 650R จึงเกิดขึ้นได้ยากในปีนี้ครับ คงทำได้เพียงแค่การปรับสีสันใหม่ประจำปีเท่านั้น แต่ว่าภาพที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่ในขณะนี้ มันคือ CBR 650RR SP โปรเจกต์ของหน่อยโซ่ตึงนะครับ นี่คือชื่อของสำนักแต่ง MST ซึ่งได้มีการออกแบบชุดหน้ากากใหม่ มีแก้มข้าง 2 อัน พร้อมแผ่นชิล รวมถึงครอบถังน้ำมัน มีเบ้ากลมนะครับในการใส่โลโก้ Honda รวมถึงชุดแฟริ่งท้ายที่มีความยาวมากขึ้น มีไฟท้ายของ CBR 1000 RR ปี 2017 ต้องบอกเลยครับว่าจุดเด่นของคันนี้ก็คือแฟริ่งท้ายนั่นเองครับสำนักแต่งหน่อยโซ่ตึงนั้นก็เป็นแฟนรายการของเรานี่เองนะครับได้มีการส่งภาพคลิปวิดีโอมาให้ดูกันเป็นตัวอย่าง ต้องยอมรับครับว่าการออกแบบของหน่อยโซ่ตึงนั้นทำได้อย่างยอดเยี่ยม ดูแล้วนะครับมีความสวยงามมากกว่าดีไซน์ของรถจากโรงงานด้วยซ้ำไป ซึ่งนอกจากจะมีหน้ากากแก้มข้าง ครอบถังน้ำมัน รวมถึงแฟริ่งท้ายแล้ว ยังมีอกล่างแบบท่อนยาว รวมถึงครอบเฟรมที่กำลังออกแบบอยู่ในขณะนี้ ทุกชิ้นที่ทำออกมานั้นนะครับมีจำหน่าย ราคาก็นะครับไม่แพงจนเกินไป ถ้าคุณผู้ชมที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามดูได้ ผ่านทาง Facebook ของหน่อยโซ่ตึงครับ ผมอยากเห็นคนไทยนะครับมีฝีมือในการออกแบบแบบนี้แหละครับเยอะๆหลายๆสำนัก บางสำนักอาจทำรถ Honda บางแห่งอาจทำรถ Yamaha หรือ Kawasaki ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่ว่าถ้าทำแล้วผลงานออกมาดี อาจรวยได้ในพริบตาครับ ก็ไม่แน่ครับว่าสำนักแต่งหน่อยโซ่ตึงนั้น อาจจะมีลูกค้าจากต่างประเทศสั่งเข้ามามากมาย รวมถึงผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ CBR 650R ในเมืองไทย ที่หลายคนบ่นกันมากเรื่องของแฟริ่งท้าย อย่างไรก็ตาม CBR 650R นั้น ถ้าจะมีการปรับโฉมใหม่ เปลี่ยนดีไซน์ใหม่ อย่างน้อยต้องมีอีก 1 ปีถึง 2 ปีข้างหน้า เรื่องราวของ CBR 650R โฉมใหม่จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ